ฮัลโหลทุกคนวันนี้มี
เอาของมาหลายไปไหน
ซูชิตำบักหุ่งกับซูชิ
เปิดทำแม่เปิดทำแม่
เอาเดี๋ยวเอาซอสให้เอาเดี๋ยว
โอ้ยมีแต่เขาคือกันล่ะ
ถูกหวยถูกหวยซื้อซูชิมาเลี้ยงเพื่อน
เออเขาเฮ็ดบางอยู่นะ
เปิดก่อนเปิดก่อน
แล้วนู่น เอาเลยเพื่อนที่ซอสอยู่นี่
เขาเฮ็ดบางอยู่แต่ว่าเขาบ่มีแบบทอด
ไม่แต่ว่าอยู่ร้านเขามีเด็กคุณนาย
อ๋อก็ได้ปิดสนิทนะ
แต่ว่าเขาแต่เขาต้องบอกเขาว่าเอาแบบไหนจริงๆนะอันนี้ขิง อันนี้ซอสอันนี้วาซาบิ
โอ้ยแมงวัน
ขิง วาซาบิ
ใส่
เขาใส่อะไรแล้วซอสอ่ะเขามีกล่องที่ใส่
ไม่มี มีกระโบะไหมมีกระโบะไหม
เกี่ยวอะไรเนื้อกับปลากินกันได้
อันนี้ได้ไหมล่ะ
เออกระโบะใส่ซอสไงพี่หน่อย
เอาเอาเอาหนาหรือเอาบาง
นี่ เอาบางเธอจิ้มง่ายๆเว้ย
อะไรเนี่ยแกใส่ผสมกันเหรอ
มามาเด้อ
ยังไม่ลวกมาไหมเนี่ย
ถูกเลขงวดวันที่อะไรวะ
เอาไว้นี่
สิบหกสิงหานั่นแหละถูกนิดเดียวดอกแต่ว่า
อันนี้ซีอิ๊วขาว
เลี้ยงเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเรียกร้องเดี๋ยวที่ไม่ถูกอีก
<laughs>
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เลี้ยงเดี๋ยวจะไม่ถูกอีกไงก็เลยต้องเลี้ยง
ไหนวาซาบิ นี่เหรอ
นี่ไงเขียวๆนี่อันนี้ขิงนี่วาซาบิ นี่วาซาบิวาซาบิ
อันนี้ปรุงมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ตะเกียบเอามือเลยเด้อกินกินพี่ช่วยกินแม่สามกิน
กินข้าวเลยยัง
เอานี่ไงเอา
เฮ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงได้ไหมอันนี้อีกอันนึงเอาซื้อไปให้ลูก
หัวก่อนเลยนะเนี่ยได้อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ย
เอาเลย กินกินทุกคน
กินก่อนสิ
เอาไหม
มันไม่มีที่จุ๋มๆหรอ
นี่เด้
เออที่จุ่มๆเด้เอา
เอานี่เด้ จิ้มเลย
เออเลือกไป
อย่างหมด
นี่มีเเอาเอาไปเดี๋ยว
เอาออกหรือเปล่า
อุ้ยมือก็ได้ดอกสานี่
เราก็อยากใส่เนาะ
นะอุ้ยผักใส่เอาเอาเถอะใครยังไม่ได้ตะเกียบพี่หน่อยได้ยัง เอาได้ยัง
อ๋อ
มาเด้อพี่น้องเขียวมึงไม่ทักทายเลยเนาะกินอย่างเดียว
ฮัลโหล
บุลุยคุย
ไม่เอาแล้วข้าวอ่ะ
นี่มันพิมพ์
เอาเรากินซูชิใช่ไหม
มันมีส้มตำ
นี่คือบท
ส้มตำ นี่อย่าสำเอาใส่สีเลย
อืม
นี่เขาจิ้มซอส
ที่บ่เห็นอย่างเขียว
แข็ง
ละลายกัน
เอดูไอ้ร่างไอ้ ปูไทยว่าหมู่บ้านนี่มันเหนียว
อืม อืม
แข็งกรอบบ่แข็งไปเลยบ่
แข็ง
เลย
แต่
แซ่บอยู่
อืม
มึงอยู่โปรเฟชชั่นแนล
หอยเห็น นี่เป็นก็ชิมสิอันนี้อะไรเนี่ยหมูเนื้อ
แซ่บปะ
อืม
กูเกิล
ไม่มั่ว
อ๋อมันคือตัดก็ขาด
เอาอยู่เจ้า
กินเป็น
อันนั้นอร่อย
เอาเนี่ยเอาซ่อนตักเอา
ไข่กุ้งอร่อย
เอา
โอ้ยเพราะว่าเนี่ย
เออ ซ่อนตักเอาซ่อนตักเอา
อะไร อะไรอะไรประเด็นเหรอ
เอาซอสใส่ไหนดีวะ
ดีน้ำสด
เอาซ่อนลายเอาเด้อ
เขาจะจิ้มปากเขาเด้เขาที่แบบไปรบกวนเขา
แต่มันพอดีแล้วนะกินไม่ต้องจิ้มนะ
เนี่ย
กินให้หมดเลยเนี่ย
บ้านเห็นว่าเออบักกอกมันมันมันบ่กรอบ
มะละกอก็มี
ก็บอกกินตุ๋นที่เฮาเนาะ หาแนวใส่ก็บ่มี
เออนี่มึงกินได้อันนี้เป็นปูอัดใช่ป่ะเออแตงกวาปูอัด เอาช้อนตักให้บือหน่อยเร็วไอ้บือกิน
อร่อย อันนี้ก็ปูอัดเนี่ย
ฉุนดี ร่องหันใจร่องสิแล้วนี่อืม เอานี่ใจเนาะ
เอานี่เอาช้อนตักเอาเนี่ย
อันนี้ละ
คีบไม่เป็น
อะไรวะ
เอายาสำตักอันนี้ข่อยนะ
กินซูชิที่กินไม่เป็นเออ
ไหน
ใคร
ไม่มัน
อ่ะ
เป็นแต่ไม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 ่เคยกินแล้วมันคาว
อ้ามเลยอ้าปากเอา
ไม่เอาต้องลองเขาเคยกินแล้วมันเหม็นคาวไง
หืม
ไม่เหม็น
บ่ฉุน บ่ฉุน
เอาอีกอยู่เดี๋ยว
แล้วก็เลยแบบว่า
อืม
ปูอัดไม่คาวหรอก
ต้องอันมันขึ้นจมูก
ก็เลยแบบว่าไม่อยากกินเลยมันเหม็นนะกินเราไม่ค่อย
เราคือว่ากินดีขึ้นจ้ะ
แสดงว่าไปถูกเองปลาไม่สด
ถ้า
มันบ่ขึ้นจมูกเลย
ไม่ไม่ เขาเจ้าว่าทำจมูกกับเขา
เออ
เอา
เอาไหมเอาแล้ว
โอ้ย เอาหน่อยเดียวบ่บ่
ข้าวเช้าแต่ว่า
อร่อยอยู่
เจ็บท้อง ท้องมันบ่ค่อย
อันนี้ก็กินได้อันนี้ปูอัดกับมายองเนส
เออ
อันนี้ทูน่า อันนี้สาหร่ายอุ้ยสาหร่ายอันนี้อร่อย
อืมแซ่บ
อะไรอะไร
อืม
ปลาคาวไหมปลา
กุ้งอันนี้ ปลากุ้ง
ตับบักหุ่งกับแบบ
อืม
ที่เขากันขนาดเลยปะ
กินดีบัดนี้
ตำบักหุ่งกับซูชิ
เอาก็ตรงไหน
ว่าอยู่
เอามาสั่งให้
ตำบักหุ่งกับเผ็ดๆนี่ชอบ
เราไม่จะเถียง
อ๋อ
เอาบ่เล็กนี่
อ๋อ
ฉุนดีมันบ่ฉุนไปไหนล่ะให้เฮากินฉุน อืม เอาไม่ก่อนมันฉุน
แซ่บเด้อแซ่บเด้อ
มามา
แต่ถ้าเปรียบเทียบว่ามันแบบนะ
มันสิฉุนอยู่กินหน่อยเดียวนึงเพิ่นน่ะ
โอ้ยกินหยังกินรักแท้ เขามีหรอก
ออก ออกจมูกอืมแซ่บ
ไม่ได้จะเอาเองพี่นะ
เนี่ยเห็นไหมถ้าคนไทยทำมันมันจะเน้นปูอัด
อืม แซ่บ
เพราะว่ามันอันนี้มันสมราคา
จริง
ขายแพง
แพงเหรอ
หาหาละเท่าไหร่
อันนี้ห้าสิบ
อืมแซ่บ
ไอ้นี่
เป็นจะสั่งกินอยู่เนาะ
พ่ออย่าค่อยพูด
ราคา
เจ้าของอีทำไม่น่ากินเนาะ
แต่รสชาติดีกว่าของเอฟนะ
เอ๊ะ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 
มีรสชาติดีกว่า
โอ้ย อีพ่ออีแม่มันกะตีกระจาย
พี่ถามหาปูไม่ใช่เหรอเมื่อวานนะพี่เป็นคนถามอ่ะ
ก็นี่ไง
เออ
หมดเข้าไป
ไม่หน่อยกินเยอะๆนะไม่ยอมกิน โอ้ถ้ากินไม่หมดนะ
อืมมันอยู่
ถ้ากินมากินไม่หมดวันนี้ไม่เลี้ยงเลยนะงวดหน้าถูกสามตัวตรงก็ไม่เลี้ยง
โอ้
ก็ถูกกันทุกคนไง
นี่แบบยืนยันเอง
<laughs> ถ้างวดหน้าเราถูกสามตัวตรงเราไปนี่กันดีกว่า ไปไหนที่เราเสียงดังได้
เดี๋ยวได้หมดถ้าเราจะไปนะ ไม่มีใครว่าเราได้เลย
ไปมองไหนแหกปากได้มันสิรอด
อืมไข่กุ้งไทยดีไข่กุ้งหมดอ่ะ
แล้วแบ่งให้เรื่องหน่อย
ไม่ใครเรื่องอะไรมานั่งกินข้าวตากแดดวะ
แบ่งให้หมด น่ะขอให้ออกขอให้ออก
อร่อย ไหนลองชิมส้มตำดิ
ตำอย่างเผ็ดเลยวะ
เหรอเอาอะไรใส่ดีวะเดี๋ยว
เขาคือเห็นหน่อยจริงเนาะ
แม่เอ็มเร็วแบบ
อืม
ตักก่อน
นะ
เออไปไหนหมดวะ เออ เรื่องบอกเรื่องซ้ายเออน่ะทำไมก็ไม่รู้
เกาเหลาเหรอที่รัก
เขาเขาคือเห็ดเป็นหน่อยหน่อย
ปิด
เรียนมา
เขาเรียนมา
อ๋อ
ทำเนาะ
เขาเห็ดกินเอง
ให้พี่ล่ะ
คือว่าพอกินเนาะ
เฟส
ใส่ยังไง
บอกว่าผมเนี่ย
เห็นน้ำกิน
มันถึงเราอ่ะ
ต้องยกกินว่ะ
ต้องห่อให้นั่นแค่นั้นพอ
แล้วเขาติไปซื้อหมองไหนแบบเม็ดอันไข่ไข่เคยเคย
ห้องเราเนี่ย ซื้อมาก็จะได้จำนี่ลงทุนเบิดหลายกว่าหาสิบบาท
เนาะ
แต่ว่าเขามีของอยู่เงี้ยแล้วเขาไม่ต้องซื้อกระจุกกระจิกอ่ะเป็นตายอยู่แต่ว่าอันนี้ซื้อเบิดทุกอย่าง
อ่า
อ่าใช่
ได้
ซื้อใหม่เบิดแพงเนาะ
แล้วทำแค่ทำกินแค่
ใช่
เราจะซื้อเขากินดีกว่า
ใช่
ซื้อเขากินดีกว่า
ไหนจะไปไข่กุ้งไหนจะไปแซลมอน
ได้
ที่บ้านเขาเฮ็ดขายอยู่ตลาดนัดบ่แซ่บบ่แซ่บ
เอาละหาบอลจำมาพูดมาก่อนเลย
มีแต่ข้าว มีแต่ข้าวเหนียว
คำละห้าบาทเมืองไทยอ่ะ
นี่มันเอาอะไรโรย เจียวเหรอ
มีแต่ข้าวเหนียว
ใช่ไหม
หอมเจียว
หอมเจียวเหรอกินน้ำหอมได้ไหม
อืม
กินนี่อ่ะ
ได้
เออน่าใจเนาะ
ไป มันจะเป็นพวกนี้
ไหนกินข้าวเหนียวแม่บอกเลย
เอามันมาข้าว
หน้าเลย
เอานากินข้าวเหนียวแล้ว
นี่ข้าวทอดอะไรเนี่ย อิ่มพอดี อืม ต้องกินหลายหลายอย่างมันนัว
แต่ไปเยสาม
แซ่บ
แบบไม่หรอก
โอ้ ยถือใจเยสามเว้ย
แซ่บทุกคำ
เอาเลยเอาเลย
ใจหลำ
แซ่บทุกคำ
เมื่อนาทีชุนชุน
เอาอีกว่า
เอาตัว
เอาใหม่เขาเรียกมาที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
จุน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 
มัสตาร์ด
วาบิ
ฮะมาจาก
เขาเอิ้นมัสตาร์ดอืม
วาบิวาบิ
วาซาบิ
ไอ้วาทั้ง
คนกินนั่นไปอยู่กับคนกินเขากินเขาเอิ้นมัสตาร์ด
มาจากมาจาก
เออมันตัดมันเป็นสีเหลืองๆใช่
เป็นบ้านไหนวะ
เขาเอิ้นวาซาบิ จะกินก็คือกัน
คือกันหมดละทั้งกัน
อืม ต้องเล็ก
นี่เด็กไอ้พวก
อืม
ก็เหมือนที่นี่นะ
อ๋อก็ย้ายมา
อืม
ตีนหมูเนาะให้ผัวไปซื้อรู้จักว่าตีนฟูดอ่ะ
กินบ้าน
นี่บื้อคำนึงเนี่ยปวดเนี่ยเอาเนี่ย
เอาล้างไหนได้ไหม
อู้เผ็ดอ่า
ตำคำหนึ่ง
เอาไปเลยยกกินข้าวด้วยเลยข้าวเหนียวด้วยหนู
พริกแซ่บ
ก็ติกินอันไหนเนาะ
อืม กูอาจกินเลย
รสติดใจ แล้วนะเพราะว่าอร่อย
มันเจ้ากับจุกข้าวเหนียว
อร่อย ถ้าไปกินแล้วเจอเจ้าไม่
จริงเพราะว่าหนู
ไม่คาว
อร่อยอ่ะเราจะไม่อยากกิน
เออจริงๆเพราะไปกินมาแล้วมันเหม็นแล้วแบบความรู้สึกเราไม่อยากกินอีก
อืม
ใช่ใช่
เลย
เจ้ากินได้เยอะเอา เอาไว้คนอื่นกินน้ำ แค่ เดี๋ยวไปกินบ้าน
เมื่อก่อนอ่ะ มันเป็นลูกน้องเขานี่แหละ
เนาะกูพาหมากับมีคนเห็นจริงเนาะยามจัดงาน
มันเป็นมันเป็นรับจ้างเขาอยู่ครับครูอันนั้นน่ะ
มีสาหร่ายใช่ไหมเนี่ย
ฮาร์ดอ่ะ
สาหร่ายบอกบอก
แล้วทีนี้น่ะมันก็เลยทำไปทำมามันก็เลยซื้อแฟรนไชส์ร้านเลยมันก็ไปเปิดอยู่คาฟูเป็นเดทตอนนี้
ไม่เจอ
อ่า
ว่าเขาบอก
ไม่เจอ
บ้านมันก็อยู่แถวนี้แหละมันซื้อบ้านอยู่แถวนี้แหละ
คุณเดี๋ยวเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยว
เพราะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวหานี่
อะไร ผัดถั่วงอก เอาขึ้นไปเลยเธอก็ให้เกียรติกันเลย
เอาขึ้นไปเอากลับบ้านไป น่าเกลียดเลยเหรอ
ต้องใกล้แล้วหันเลย
ตอนนี้
ยาผัดถั่วงอกนะใส่กับพริกได้ไหม
นี่ยังไม่กินห้องนะ
ก็รู้แล้วว่ามีซูชิไงก็เลยไม่เอากับข้าวเด็ดๆมาไง
โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
แต่ซูชิไปไหนมากินอันนี้
เปล่า
โอ้มันคาวอ่ะ
นี่อันนี้แหละเอามาอย่าง
เอา เออมันเอา
มะพร้าว
เอาแม่เนี้ย
สองครั้งแล้ว
อืมว่าแต่หนูไปเลย
อ่ะกินสิ ผัดจะได้เด็ดพูดเขาได้
พูดเขารู้เรื่อง
บากินละ
ถ้ากินนี้ได้กิน
พี่หน่อยกินก่อนคาวไหม
กินอยู่
ถ้าพี่หน่อยบอกไม่คาว
ทุกทุกเรียนท่านมาได้เหรอ
นะคะ
อืม
มันก็กุ้งเกิดกุ้งลวก
คาวไหมตรงนี้ พยักหน้านี่
อร่อยไม่คาวได้
อ๋อได้ได้
ไหนอันไหนอร่อย
อร่อย
อืม
ไม่ค่อยกินแล้ว
มันคือยา อันนี้ก็อร่อย
นึกเอา
เดี๋ยวแต่นี่บ่ทันซิม
ทูน่ายายทูน่าก็อร่อย
กินไหม
เดี๋ยวแต่นี่บ่ทันซิม
ไม่ไม่มีกลิ่นปลาเลยไม่มีกลิ่นกุ้ง
เอา อ่ะ
ฮะ โอ้ยหมูเจ้ามันจะจุกเร็วเขา ข้าวเหนียวก็ได้คือ
ไม่จะเข่าเลย
นี่กินตายมันความแก่ อืม
มาใส่ใส่
นี่แหละแน่นี่
ข้าวเห็น
เบลล่าถูกใจยายสำมันนี้
ไม่ ไม่มีกลิ่นเลย
แซ่บแซ่บ
จะไม่ชอบ
แสดงว่า
ไปเลยจะกินข้าวต่อเลยนะให้ดูบรรยากาศ
ไม่ไม่แท้นี่